อัตชีวประวัติของคุณแม่งดภาแก้วพอสังเขป คุณแม่งดภาแก้ว สกุลเดิมสวนเกต เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบ บ้านบุหมู่ที่สาม ตำบลละหานทราย อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ในสมัยนั้น เป็นบุตรของคุณพ่อเอส คุณแม่ชัง สวนเกต มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คนดังนี้ หนึ่ง คุณแม่งดภาแก้วผู้วายชน สอง คุณแม่แถวพกาเกต ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านตะจง ตำบลตะจง อำเภอละหานทราย สาม คุณแม่ทีพกาเกต เสียชีวิตแล้ว สี่ คุณแม่ทวงหลอดแก้ว เสียชีวิตแล้ว และห้า คุณพ่อทวยสวนเกต เสียชีวิตแล้ว ประวัติด้านการศึกษาและชีวิตครอบครัว เมื่ออายุถึงเกณฑ์เข้าเรียนการศึกษาภาคบังคับ ก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนวัดชุมพร แต่เนื่องจากในสมัยนั้น ถนนหนทางจากบ้านบูบถึงบ้านตะจง ธุรกันดารมาก ต้องเดินทางผ่านป่าดงดิบ ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ป่าอันตรายนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นเสือ หมี ช้างป่า ในระหว่างทางเป็นจำนวนมาก ทำให้คุณแม่งดต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน และได้ออกมาช่วยบิดามารดาทำไร่ดังเช่นหนุ่มสาวชาวบ้านทั่วไป พออายุได้ ยี่สิบสาม ปี ก็ได้เข้าพิธีมงคลสมรสกับคุณพ่อจรสระประโคน และให้กำเนิดบุตรชายหนึ่งคนคือนายคมทวนสระประโคน สมรสกับนางขมเหลาสระประโคน สกุลเดิมแก้วแบน ประกอบอาชีพช่างก่อสร้างอยู่ที่กรุงเทพมหานคร มีหลานย่าสามคน ต่อมาได้หย่าร้างกับคุณพ่อจรสระประโคน แล้วได้สมรสใหม่กับคุณพ่อเสียนพาแก้ว และได้ให้กำเนิดบุตรธิดาด้วยกันทั้งสิ้นหกคนคือ หนึ่ง ร้อยตรีอเนกพาแก้ว ข้าราชการบำนาญ สมรสกับนางวัชรีพาแก้ว สกุลเดิมทิพย์สูตร มีหลานย่าหนึ่งคน สอง นางนารีปลื้มหอม สมรสกับนายจันปลื้มหอม ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ที่บ้านตะจง มีหลานยายสามคน สาม นายบรรพตพาแก้ว สมรสกับนางดอนพาแก้ว สกุลเดิมสีเพชร ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ที่บ้านหนองคนา อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ มีหลานย่าสี่คน สี่ นายจำนงพาแก้ว เสียชีวิตแล้ว สมรสกับนางธนิดา พาแก้ว สกุลเดิมภูมิพงศ์ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ที่บ้านตะจง มีหลานย่า สามคน ห้า นางนพคุณภาแก้ว สมรสกับนายสุนันท์พิมพ์น้อย พนักงานบริษัทบราโวอินเตอร์เนชั่นแนลกรุงเทพมหานคร มีหลานยายสามคน และหก นายพดุงภาแก้ว ช่างซ่อมบำรุงบริษัทชัยโยทริปเปิลเอจำกัด มีหลานย่าหนึ่งคน ด้านอุปนิสัยใจคอ คุณแม่งดภาแก้วนั้น เป็นผู้ที่มีจิตใจดี อารมณ์เย็น โอบอ้อมอารี อารมณ์ดี รักพี่รักน้อง มากน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบช่วยเหลืองานส่วนรวม ซื่อสัตย์และชอบเข้าวัดทำบุญ ทุกๆวันพระเราจะเห็นคุณแม่งดนำภัตตาหาร ไม่ว่าจะเป็นภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพล ไปถวายพระที่วัดอยู่เป็นประจำ ด้านความรู้ความสามารถพิเศษ คุณแม่งดภาแก้วนั้น ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ดักแด้โตเต็มที่แล้วท่านก็จะนำรังดักแด้มาทำการสาวเส้นไหม และนำมาทอเป็นผืนผ้า ไม่ว่าจะเป็นผ้าสิ้น ผ้าสบาย ผ้าสโรง ผ้าขาวม้า การออกแบบลวดลายและฝีมือการทอผ้าไหมของคุณแม่งดภาแก้วนั้น ประณีตสวยงามชนิดที่หาคนเทียบได้ยาก นอกจากนั้นท่านยังเป็นช่างตัดผมประจำบ้านประจำครอบครัวภาแก้วอีกด้วย ทรงผมของบุตรชายและบุตรสาวทุกๆคนของท่านนั้น จะถูกออกแบบและสร้างสรรค์โดยสองมืออันยิ่งใหญ่ของคุณแม่งด ให้สวยงามน่ามองน่าชม จวบจนกระทั่งลูกๆทุกคนเติบโตต้องจากไปเรียนที่อื่นซึ่งอยู่ห่างไกล วาระสุดท้ายของชีวิต คุณแม่งดภาแก้วด้วยความเป็นลูกชาวไร่ชาวนามาแต่กำเนิด ทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง จะมีก็เพียงเจ็บไข้เล็กๆน้อยๆธรรมดา ไม่หนักถึงขั้นต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเลย จวบกระทั่งล่วงเข้าสู่วัยชรา ช่วงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง แขนขาไม่มีแรง ลูกๆจึงได้นำท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลละหานทราย ทางโรงพยาบาลละหานทรายได้ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนางรอง คณะแพทย์โรงพยาบาลนางรองได้ตรวจพบว่าท่านป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ และทำการรักษาไปตามอาการ เมื่อค่อยยังชั่วแล้วจึงได้อนุญาตให้กลับมาพักฟื้นต่อที่บ้าน ต่อมาท่านมีอาการหายใจลำบาก ลูกๆเห็นอาการไม่ดีจึงได้นำท่านไปโรงพยาบาลละหานทรายอีกครั้งหนึ่งคณะแพทย์ได้ตรวจพบว่าท่านมีอาการลิ่มเลือดหัวใจอุดตัน จึงได้ให้ยาละลายลิ่มเลือดทำการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลละหานทรายเป็นเวลาห้าวัน เมื่ออาการดีขึ้นแล้วแพทย์ได้อนุญาตให้กลับมาพักฟื้นต่อที่บ้าน ซึ่งในช่วงที่พักฟื้นนี้ลูกๆและหลานๆก็ได้เฝ้าดูแลประคับประคองอาการอย่างใกล้ชิดตลอดมา จนกระทั่ง เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีของวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณแม่งดภาแก้ว ก็ได้จากไปอย่างสงบ ยังความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ครอบครัวญาติพี่น้องและเพื่อนๆอย่างสุดซึ้ง สิริอายุได้ เก้าสิบห้า ปี โอกาสนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญ คุณศิวพงษ์ภาแก้ว คุณครูโรงเรียนบ้าน ห้วยปุ่นนาทัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสองซึ่งเป็นหลานชาย ได้อ่านบทกลอนไว้อาลัยให้กับคุณแม่งดภาแก้ว ขอได้เชิญครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอผมขออนุญาต เป็นตัวแทนลูกและลูกๆหลานๆนะครับ กล่าวอาลัยคุณแม่งดภาแก้วนะครับ ลูกเจ็ดคนแม่ทนเลี้ยงเพียงเพราะรัก อยู่เป็นหลักเป็นมิ่งขวัญไม่หวั่นไหว เมื่อยามทุกข์โศกเศร้าแม่เข้าใจ ดุจร่มไทรให้วิหกนกพึ่งพา คอยแนะนำพร่ำวอนคอยสอนสั่ง จะนอนนั่งแม่เฝ้าฝึกหมั่นศึกษา คอยถามไถ่ให้ใฝ่ดีมีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพตนจนวันตาย ชีวิตแม่เป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงฝั่งฝัน ดังมั่นหมาย ประสบโชคมีสุขสนุกสบาย มีเป็นได้ดังฝันกันทุกคน พระคุณแม่ยิ่งใหญ่ในใจลูก ชี้ผิดถูกให้ลูกได้ในทุกหน คำสอนแม่ประทับไว้ในกมล ลูกทุกคนจะสานต่อก่อให้เป็น ต่อแต่นี้ไม่มีคุณแม่แล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาเคยสนุกทุกเช้าเย็น ต่อนนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งแม่ในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกล ให้แม่ไปดี ขอกุศลผลบุญช่วยหนุนสร้าง เป็นพลังส่งแม่ให้ไปสุขี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์เทอญ ขอบคุณครับ
ในวาระสุดท้ายนี้เพื่อเป็นเกียรติและเป็นการไว้อาลัยแก่ดวงวิญญาณอันสงบสุขของคุณแม่งดภาแก้ว กระผมขออนุญาตท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้โปรดลุกขึ้นยืนหรือนั่งสงบนิ่งตามอัธยาศัยสำรวมจิตใจไว้อาลัยและประกาศอโหสิกรรมแก่ดวงวิญญาณอันสงบของผู้วายชนเป็นวันเป็นวาระสุดท้ายขอเรียนเชิญครับ
ภาพทุกคน ทั้งลูกทั้งบุตรทั้งธิดาและหลานๆก็ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านปราโมทวงศ์ชาท่านนายกเทศมนตรีเทศ
ลูกหอม ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนที่กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบางสุกุล ขอบคุณ